น้ำหวานฉันหิวข้าวมากเลยแถวนี้ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอเนี่ย
ฉันก็เดินมากับนายจะไปรู้ไหมเนี่ย งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวถึงบ้านฉันแล้วจะทำอะไรให้กิน
โอเคโอเคดีเหมือนกันเพื่อนแต่เมื่อไหร่จะถึงบ้านเธอล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่น้ำหวานน้ำหวานเห็นข้างหน้านั้นไหมร้านอาหารตามสั่งตรงนั้นด้วยอ่ะน่ากินมากเลย
นี่นายจะกินร้านนี้จริงๆเหรอ นายไม่แปลกใจบ้างเหรอว่าทำไมเวลาใกล้จะเที่ยงคืนขนาดนี้ยังมีร้านอาหารมาเปิดอยู่น่ะ น่ากลัวเกินไปไหมอ่ะ
นี่เธออย่าไร้สาระสิคิดแต่เรื่องแบบนี้อยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็อดตายกันพอดีร้านมาเปิดดึกดื่นๆแบบนี้ก็มีหมดแหละพวกเขาสองคนจึงทะเลาะเบาะแว้งกันนิดหน่อยว่าอีกคนนึงจะกินร้านนี้อีกคนนึงก็บอกว่าอย่ากินแต่สุดท้ายพวกเขาก็ปรับความเข้าใจกันได้และยอมที่จะกินร้านนี้
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ได้ กินร้านนี้ก็กินร้านนี้ ถ้านายหิวมากๆฉันจะกินเป็นเพื่อนนายก็แล้วกัน อ้าวพ่อสาวพ่อหนุ่มร้านอาหารตามสั่งสวัสดีจ้า วันนี้จะสั่งเมนูอะไรดีจ้าให้พิเศษเลย
เออร้านมีทุกอย่างที่อยากทานเลยเหรอครับถ้าอย่างนั้นผมขอเอาผัดกะเพราไข่เจียวแล้วก็ผัดผักบุ้งที่หนึ่งแล้วกันครับ
ได้เลยจ้า และเมนูละจ้าจะเอาอะไรดี หรือว่าจะเอาเหมือนน้องผู้ชายดีละจ้าหนูเอาเหมือนเพื่อนหนูเลยก็ได้ค่ะ โอเคจ้า ถ้าอย่างนั้นก็ไปนั่งโต๊ะรอก่อนนะจ๊ะ นี่แกแกไม่สงสัยบ้างเหรอว่าร้านตามสั่งอะไรจะมาเปิดตอนเที่ยงคืนแบบนี้เนี่ย
โอ้ยเจ๊น้ำหวานเลิกคิดเรื่องไร้สาระแบบนั้นได้แล้วถ้าเธอยังคิดแบบนี้อยู่นี่นะชาตินี้อดตายกันพอดีอาจจะเป็นร้านเปิด24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินสิว่าร้านไหนเปิดดึกๆจะเป็นร้านผีสิงตลอดไปนะช่างมันเถอะฉันจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วมากินข้าวกันดีกว่าข้าวมาแล้วเวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาทีอาหารที่สั่งไว้ก็เอามาส่งให้น้ำหวานและพี่ภพโอ้โหนี่ร้านอะไรวะเนี่ยอร่อยชิบหายเลยวันหลังนี่ฉันจะมากินร้านนี้ทุกวันเลยอ่ะ เนื้อเด้งนุ่มไข่เจียวก็อร่อยผัดผักบุ้งก็หอมหอมผักบุ้งก็กรอบสดใหม่ร้านนี้เนี่ยควรเป็น the best เลยนะเนี่ยฉันจะถ่ายรูปไว้ลงคะแนน
โอ้ยเก่งจริงๆ อาหารแบบนี้ใครๆก็ทำได้ ฉันก็ยังทำได้เลย ฉันบอกให้นายไปกินอาหารบ้านฉันนายก็ไม่ยอมไปกิน
น้ำหวานหรืออาหารในแกไม่กินเหรอ
ฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจอาหารร้านนี้เท่าไหร่ฉันไม่ค่อยกล้ากินนะ ถ้านายไม่อิ่มเอาของฉันไปกินได้เลยนะ ฉันไม่กล้ากินเท่าไหร่ ร้านอาหารอะไร สั่งยังไม่ถึง10 นาทีก็เอามาเสิร์ฟละ อีกอย่างแต่ละเมนูก็แถมจะดูทำงานด้วยนะ แต่แม่ค้าคนนี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว อุ๊ย นั่น เขามองฉันเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มองอะไรจ้ะแม่หนู อยากจะสั่งอะไรอีกก็สั่งแม่ได้นะ เดี๋ยวแม่เขาจะทำให้ ไอ้พิภพ แกดูนั่นดิ ไอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่เป็นความฝันเหรอ ทำไมความฝันมันถึงเหมือนจริงแบบนี้ล่ะ เฮ้ย แต่ก็ยังดีนะ อย่างน้อยก็เป็น แม่หนูอยากสั่งอะไรอีกไหมจ๊ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ อยากกินอะไรอีกไหม ไปนั่งกินอาหารที่ร้านไหม เปิดประตูให้หน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหา